สวัสดีครับ สาระพันคลิปเรามาเจาะคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ รุ่นแรกกันต่อนะครับ รูปหล่อคลิกรูปหล่อนะครับ รุ่น บี้เดอะสตาร์เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ เจาะเข้ามาผมลงทุน อ ถอดด้านนี้นะครับ ด้านปั๊มน้ำ มีปั๊มน้ำนะครับ จานไฟคุยให้ถึงจานไฟขดลวดนะครับ ผลิตไฟฟ้าออกมายังไงด้วยนะครับ เนื่องจาก เครื่องยนต์รุ่นนี้เป็น ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ จำเป็นต้องมี ปั๊มน้ำเพื่อให้น้ำหมุนเวียนนะครับ ก็จะมี น้ำจะถูกหมุนเวียน โดยการส่งกำลังมาจาก ข้อเหวี่ยงนะครับกำลังจะถอดให้ดูนะครับ ก่อนจะถอดหมุนให้ดูนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ โยงหากันนะครับ แล้วก็จะส่งน้ำไปที่ ด้านนี้นะครับ สลักตัวนี้เลื่อนไปเลื่อนมาได้เข้าไปที่ เสื้อสูบ เสื้อสูบไปฟิตมาใหม่นะครับยังไม่ล้าง ก่อนถอดตัวนี้ก็ล้างอยู่นานเลยนะครับ ก็จะมีสลักรู มีโอลิงนะครับ ดันสลักเข้าไปออกแบบ ได้ยอดเยี่ยมนะครับน้ำไม่ค่อยรั่วนะครับปัญหานี้ เวลาเคยมีแฟนคลับโทรมาถามว่าถอดยังไง สลักตัวนี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงอยู่นานไปแล้วมีดินมีอะไรก็ไขควงสกัดตอก เลื่อนไปมาเลื่อนหลบแล้วก็ถอดเสื้อสูบได้นะครับ ประกอบคืนก็เปลี่ยนโอลิงนะครับโอลิงตัวนี้ ไม่มีโอลิงก็ทีบอลทาแล้วก็ตอกดันเข้าไปก็มี กิฟล็อกนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับไม่ได้เลี้ยงที่เสื้อสูบนะครับ จะขึ้นไปเลี้ยงที่ฝาสูบนะครับที่ฝาสูบก็จะมีรู การทากาวมากเกินไปก็จะไปอุดรูน้ำนะครับ เกิดความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์จับอุณหภูมินะครับน้ำนะครับอยู่ตรงนี้ เซ็นเซอร์จับ ความร้อนจากน้ำนะครับไม่ได้จับน้ำมันเครื่องนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยว เรามาเจาะลึกดูถอดดูข้างในว่ามัน เป็นเฟืองยังไงนะครับมีซีลนะครับซีลข้างข้อด้วยนะครับ อันนี้คือด้านล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ เอาละครับ หลังจากถอด น็อตออกแล้วนะครับ น็อตเยอะมากนะครับ เป็นน็อต เอ็ม แปด นะครับเบอร์สิบ ถอดออกมาบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมก็เพิ่งจะถอดครั้งแรกเหมือนกันนะครับ นี่ครับฝา ซีล จับดูนะครับถ้าแข็งตัวก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ โอลิง เขาใช้โอลิงนะครับกันน้ำมัน ออกแบบได้ดีมากนะครับ เฟืองปั๊มนะครับก็จะมีสลักนะครับ ตัวนี้ถ้าถอดแล้วต้องเปลี่ยนซีลมีซีลปั๊มน้ำอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ไม่ต้องถอดนะครับถ้าน้ำไม่รั่ว ถ้าน้ำรั่วซีลรั่วจะเป็นยังไงครับ น้ำก็จะไหลเข้าเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเจอน้ำก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ อตอนนี้ รู้สึกว่าซีลนี้ราคา สามร้อยนะครับสามร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่ถอดนะครับเดี๋ยวซีลเสีย แล้ว แล้วมีกระเบื้องนะครับซีลกันน้ำ ลักษณะ กลไกข้างในนะครับเป็นแบบนี้ อันนี้ข้อเหวี่ยงนะครับ ก็คงไม่มีมาร์กอะไรนะครับ ก็จะต่อมานี่นะครับ ต่อเฟืองมีอัตราทดใช้โซ่เล็กนะครับ โซ่ไม่หย่อนนะครับเพราะว่าถ้าประกอบเสร็จแล้วก็จะตึงพอดี แต่มีร่องรอยนะครับ มีร่องรอยโซ่ สะบัดนะครับ ตัวนี้จะข้างหลังก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องเฟืองตัวบนนี้เป็นปั๊มน้ำนะครับ ถ้าหากว่า เครื่องยนต์มีเสียงดังนะครับเป็นไปได้นะครับโซ่ตัวนี้นะครับแต่ผมยัง สมมุติว่าใช้นานไปแล้วมีเสียงนะครับเพราะว่าดูแล้วมีร่องรอยนะครับ โซ่อาจจะยืดก็อาจจะเปลี่ยนนะครับเห็นไหมครับมีร่องรอย ร่องรอยโซ่เสียดสีด้านข้างนะครับ นี่นะครับ อ่าเนี่ยครับ นี่คือร่องรอยนะครับ อาจจะทำให้ท่านเข้าใจผิดนะครับว่าโซ่เราลิ้นหย่อนนะครับ อ่าตรงนี้ร่องรอยโซ่นะครับ อ่าขับปั๊ม ตีเป็นรอยนะครับ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับ อ่า อันนี้ถอดให้ดูเฉยๆแต่ จะได้วิเคราะห์โลกถูกนะครับสำหรับ แฟนคลับที่เปิดร้านซ่อมแล้วนะครับ อันนี้เฟือง ขับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องก็จะส่ง ตัวนี้เป็นเฟืองพลาสติกนะครับ มีล็อกมีอะไร มีลิ่มมีล็อกมีสลักอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราไปขับขับสองทอดขับปั๊มน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้มีบ่านะครับ โดนล็อก ให้หมุนตามข้อเหวี่ยงนะครับ พาเข้ามาด้านในสุดแล้วนะครับสำหรับแข้งข้างขวา ล้อแม่เหล็กจานไฟเดี๋ยวไปดูไฟฟ้ากันนะครับ ที่ ขดลวดนะครับ สรุปโซ่ตัวนี้หย่อน ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนก็มีผลนะครับ มีผลกับแรงม้านะครับ การกระตุกนะครับกระตุก สะท้อนไปถึงข้อเหวี่ยงนะครับ และก็เสียงดังนะครับ เข้าใจผิดว่าโซ่เราลิ้นหย่อนไม่ใช่นะครับโซ่ตัวนี้ เดี๋ยวเช็คราคาถ้าไม่แพงมากก็เปลี่ยนนะครับ ประกอบเสร็จ ข้างนอกนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็คือซีลปั๊มน้ำนะครับที่มีราคาหน่อยนะครับ ประกอบออกมาเรื่อยๆก็จะเจอขดลวดนะครับผมถอดขดลวดออกมาทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวมาดูขดลวดกันนะครับคลิปนี้ ขดลวดฟินคอยแล้วก็พันเซอร์คอยนะครับ ก็จะต่อออกไปข้างนอกแบบนี้นะครับ ดูที่แจ็คนะครับ แจ็คที่ออกจาก ไฟที่ออกจากล้อแม่เหล็กขดลวดฟินคอยมีทั้งหมด สามเส้นนะครับ ก็คือ อะไรครับเขียวขาว มีเขียวขาวด้วย อ๋อตาบอดสีนะครับบอดสีขอโทษทีครับอันนี้คือ pulser coil น้ำเงินเหลืองนะครับน้ำเงินเหลือง field coil มีสองเส้นนะครับขาวเนื่องจากสีมันซีดนะครับมันนาน มีขาวกับเหลืองที่ออกมาผลิตไฟออกมานะครับ เดี๋ยวนะครับดูรายละเอียดจะได้ไม่สับสนนะครับ อ๋อ pulser coil มีสองเส้นนะครับ มีน้ำเงินเหลืองกับ ขาวเหลืองนะครับ ส่วน field coil นะครับ field coil ตัวนี้ออกมาเส้นเดียวโดดๆเลยนะครับ ขดลวดทั้งหมดมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ขดนะครับเห็นไหมครับลงกาวปลายสายลงกาวตรงนี้นะครับแล้วก็ออกเป็นสีขาวเส้นเดียว แล้วก็ไปแบ่งนะครับไปไหนไปแบ่งที่แผ่นชาร์จนะครับ แต่ pulser coil มีสองเส้นนะครับการที่จะตรวจเช็คก็ แอล อี ดี แอล อี ดี นะครับที่ดูหลายๆคลิป แอล อี ดี เสียบ เสียบสีน้ำเงินเหลืองกับขาวเหลืองนะครับใช่ขาวเหลืองไหมครับซีด อ่าก็คงจะใช่นะเนื่องจากไม่มีเอกสารนะครับ ดูด้วยตาแล้วก็คงจะใช่นะครับ น้ำเงินเหลืองกับ ขาวเหลืองนะครับ ขาวเพียวๆนี่เป็น field coil นะครับผลิตไฟฟ้ากระแสสลับทั้งคู่นะครับออกมา pulser coil ก็เป็นทั้ง pulser กำหนดตำแหน่งแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเพราะว่าที่ล้อแม่เหล็กก็จะมีแท็บเหมือนเวฟร้อยสิบไอนะครับหากท่านเคยดู เจาะเวฟร้อยสิบไอนะครับล้อแม่เหล็กก็จะมีแท็บ เก้าแท็บใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับไปตัดกับ pulser coil นะครับ หน้าตาเหมือนกันนะครับ เหมือนเวฟร้อยสิบไอแต่ใส่กันไม่ได้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งร่องลิ่มเนี่ย นะครับโดนบังคับ ไปไหนก็ไม่รู้นะครับคนละทิศละทางนะครับ รายละเอียดลึกๆเราก็ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าวิศวกรออกแบบมานะครับมีผล หลายอย่างนะครับ เจาะคลิกร้อยสิบไอนะครับ ก็จะเจาะไปเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้ก็คงพอแค่นี้เพราะว่า ก็คงไม่ต้องผ่าให้ดูนะครับเพราะว่าข้อเหวี่ยงไม่เสียหายนะครับ ผ่าลึกเข้ามาแล้วนะครับ สรุปว่าไม่มี mark นะครับใส่ได้เลยนะครับ เฟืองสะพานตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ขับปั๊มน้ำมันเครื่องด้วยขับปั๊มน้ำด้วยโซ่หย่อนอย่างนี้เปลี่ยนนะครับหรือไม่เปลี่ยนก็ก็แล้วแต่แล้วแต่งบประมาณนะครับเสียงดังนะครับ ประมาณนี้ครับเจาะภาคนี้เดี๋ยวต่อไปประกอบไปเรื่อยๆแล้วก็จะไล่ระบบไฟไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ